โอ้โอ้ ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต.ตอยดั้มซิ่งครับ วันนี้อยู่กับเจ้าสิงห์ควันดำเช่นเคยฮะเสโอน V2 วิระครับบล็อกครับ พามาดูเสียหมาง หมอหมางมุ้งมิ้งครับ บองดำเขาตั้งชื่อให้นี่เจ้าซามูไรสิงห์ควันดำครับ <laughs> ขอบคุณบองดำดำแต่งอินดี้ด้วยครับที่ ตั้งชื่อให้ <laughs> โอ้ วันนี้ คุณโอนพาลง ชั้นที่3แล้วครับ นู่นอยู่นู่นครับ อ่ะปล่อยตัวเลยเสียมาไปแล้ว เออ เอ้ยเสียหมัง <laughs> ขัดใจเขา นี่ โคมสุครับ อีเซ160รุ่น6ครับ 6K เจ้าซามูไรสิงห์ควันดำครับ <laughs> ลุงพรมาแล้วครับลุงพร วันนี้รู้สึกว่ามีสาวนั่งอยู่หน้ารถครับ ได้สาวมาจากไหนโน่นี่ ลุงพลมีสาวด้วยครับวันนี้ <laughs> ใส่ไปแล้วสามตักฮะ มาดูลุงพรใส่กี่ตัก พรใส่สี่ตักครับ ไปแล้วครับ เออ นี่ โอ้ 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 เตรียม